การบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูจากข้างในนะคะ เด็กก็จะแนะนำให้ทานคอลลาเจนแล้วก็วิตามินซี เลือกทานเป็นวิตามินซีเสริม เพราะว่าวิตามินจากอาหารมันเสื่อมสลายไปก่อนที่เราจะกินเข้าไปแล้ว จริงๆแล้วอ่ะพวกส้มฝรั่งหรือว่าพริกหวานมันก็มีวิตามินซีสูงก็จริง แต่มันจะต้องไม่ผ่านกรรมวิธีด้วย เวลาที่ส้มมันคั้นออกมาอย่างเงี้ยวิตามินมันก็เริ่มเสื่อมไปแล้วนะคะ เพราะว่าวิตามินซี sensitive มาก ถือว่าเป็นวิตามินที่ sensitive ที่สุดเลยก็ว่าได้ วิตามินซีเวลาที่เขาเจอออกซิเจน หรือว่าเจออากาศ คือไม่อยู่แล้วนะคะ เด็กก็เลยอยากแนะนำให้ทานในรูปแบบที่เป็นวิตามินซีเสริมหรือว่าแบบเม็ดนะคะ วิตามินซีเป็นวิตามินที่ร่างกายเราอะจำเป็นต้องได้รับอยู่แล้ว แต่คนส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะขาดวิตามินซี เพราะว่าได้รับจากอาหารหลักอะไม่ได้เพียงพอ เราอาจจะไม่ได้ทานพริกหวานเยอะมากๆ เพื่อให้ได้วิตามินซีในปริมาณแบบ หนึ่งพัน มิลลิกรัม เวลาที่เราทานน้ำส้มคั้น สิ่งที่ได้ประโยชน์เดี๋ยวจะบอกว่ามีแค่ไฟเบอร์จากเนื้อส้ม ไม่ได้บอกว่ากินผลไม้แล้วไม่ดีนะ แต่อยากจะบอกว่าถ้ากินเลือกได้อยากให้ทานแบบแกะแล้วทานสดเลย แต่ว่าปริมาณมันอาจจะไม่ได้เพียงพอที่จะ effective หรือว่ามีผลที่จะช่วยในเรื่องของผิวเราเนาะ เพราะว่าไม่งั้นถ้าปริมาณที่เราทานแล้วมันเพียงพอเราจะเห็นผลลัพธ์จากตัวเราเองแล้วแหละว่าผิวเราจะกระจ่างใสขึ้น ผิวเราจะไม่โทรมแล้วก็ไม่เหี่ยวไม่แก่ย้อนกลับไปก็คืออย่างที่ได้แนะนำคือหาคอลลาเจนทานแล้วก็ทานควบคู่กับตัววิตามินซี คืออย่างที่หลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าวิตามินซีเขาจะสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเนาะ เพราะเขาเป็น cofactor ที่ช่วยสร้างคอลลาเจนให้โครงสร้างผิวเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ฟื้นฟูผิวให้ผิวแบบกระจ่างใส ส่วนคอลลาเจนที่ทานเสริมเพราะว่าเราได้รับโปรตีนในปริมาณที่ไม่เพียงพอต่อร่างกายอยู่แล้ว มันก็เลยส่งผลให้ผิวเราถูกทำลาย เพราะร่างกายเราได้ทานคอลลาเจนเสริมเข้าไป ในตัวคอลลาเจนหลักๆมันก็จะมีในส่วนของคู่กรดอะมิโนที่มันจำเป็นต่อการกระตุ้นการสร้างผิวเราโดยตรง แล้วก็มันมีผลในเรื่องของการกระตุ้นในส่วนของเซลล์ไฟโบบลาสต์เนาะ เซลล์ไฟโบบลาสต์ก็คือเป็นเซลล์ที่มันสร้างคอลลาเจนโดยตรงเลยนะคะ อันนี้จะลึกหน่อยเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะคะ หลักๆตัวที่เป็นคู่กรดอะมิโนโพลีนกับไฮดรอกซีโพลีนที่เราจะไม่ค่อยเจอตัวไฮดรอกซีโพลีนในส่วนของอาหารในกลุ่มโปรตีนชนิดอื่นๆ แต่เราจะเจอในกลุ่มที่เป็นคอลลาเจนสกัดมาเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเวลาทานคอลลาเจนแล้วผิวเราจะฟื้นฟูขึ้นนะ แล้วก็ผิวเราจะใสขึ้น แล้วก็ทานคู่กับวิตามินซีก็จะช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำที่เรามีปัญหาจากรังสี ยู วี ต่างๆที่มันทำลายชั้นผิวเรา มันก็สามารถที่จะฟื้นฟูขึ้น แล้วก็ลดการสร้างเม็ดสีได้แบบเห็นผลชัดเจนมากขึ้น เวลาที่เราทานคู่กัน ก็เป็นสูตรที่เดียขายมาเจ็ดปีแล้ว แล้วก็แนะนำลูกค้าแบบนี้ แล้วลูกค้าก็ไปทาน แล้วลูกค้าก็กลับมาเล่าให้ฟังในหนึ่งเซตแรกเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็จะกลับมาซื้อซ้ำ ก็เป็นผลลัพธ์จริงที่แบบเดียวัดจากลูกค้าด้วย ก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นผลวิจัยจากที่เป็นงานวิจัยของทางญี่ปุ่นด้วยนะคะสำหรับคอลลาเจนที่ทานคู่กับวิตามินซีนะคะ วิธีทานก็คืออยากให้ทานคอลลาเจน พร้อมๆไปกับวิตามินซีเลย อยากให้ทุกคนวัดผลลัพธ์จากที่ตัวเราเองจริงๆ ไม่ว่าจะไปเจอโฆษณาหรือว่าสื่อต่างๆที่บอกว่าแบบนี้ดีที่สุด เราอาจจะเจอแล้วทำให้เราแบบสับสนว่าเราจะเลือกแบบไหนดีนะ เพราะในตลาดมันมีเยอะมากเลยอะไรเงี้ย ข้อแรกที่อยากจะฝากทุกคนไว้ก็คือให้วัดผลที่ตัวเราเองดีที่สุด เพราะว่า ไม่มีใครที่จะตอบเราได้ดีเท่ากับตัวเราอีกแล้วนะคะ บางทีแบบ เราก็ทานไปตามที่เขาแนะนำแต่สุดท้ายแบบเฮ้ยเราไม่ได้เห็นผลลัพธ์อะเดี๋ยวจะบอกว่ามันก็มีกรณีที่ว่า ผลิตภัณฑ์นั้นอาจจะดีแต่อาจจะไม่ได้เอฟเฟกต์กับเราไงคะเหมือนแต่ว่าเราอาจจะทานแล้วไม่ถูกกันก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน หรือจะมีเรื่องที่ว่าคุณภาพถ้าเราลองทานไปนานๆเราลองให้โอกาสลองทานซ้ำดูสัก สามเดือนสี่เดือนแล้วอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้ทานอะไรเลยอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนกลับมาเริ่มสงสัยในตัวสินค้าแล้วนะเดี๋ยวจะให้ทุกคนลองกลับมาดูแบบนี้แล้วนะว่าเอ๊ะมันดีจริงเหรอฝากเป็นข้อคิดในเรื่องของการเลือกทานอาหารเสริมทุกคนลองเอาไว้พิจารณาละกันนะคะ